ไทยเตรียมทำวัคซีนพาสปอร์ตลดวันกักตัวเหลือ 7 วัน ถ้าฉีดวัคซีนเข้าเป้า ก็ในนี้ไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าลดวันกักตัวเหลือ 7 วันเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่ แต่ถ้าให้เดาก็คงจะเป็นตุลาตามที่ได้พูดไปอีกข่าวหนึ่ง แล้วก็ต้องมีข้อแม้ว่าถ้าในประเทศได้ฉีดวัคซีนกันเยอะพอสมควร คือมันจะต้องมี2ปัจจัย ปัจจัยแรกคือ ต่างชาติเขาฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วซึ่งก็คงต้องเป็นอย่างนั้นกับอีกอันนึงก็คือในประเทศได้ฉีดวัคซีนไปเยอะ ก็ไม่รู้เยอะแค่ไหนนะแต่ถ้าตามไทม์ไลน์ที่เขาเคยพูดมาก็คือ จนถึงพฤษภาจะได้ฉีดกันแค่ประมาณ1ล้านคน แล้วก็ประมาณมิถุนาไอ้เรื่องเดือนนี้ออฟไม่ชัวร์แต่ว่าถ้าเอาประมาณนะใช่ก็คือมิถุนาถึงสิงหาละมั้ง นะก็จะอีก3เดือนอ่ะก็จะประมาณ10กว่าล้าน แล้วก็โค้งสุดท้ายของปีก็อีกประมาณ10กว่าล้านคือรวมๆทั้งปีคือ 31.5 ล้านคน ฉะนั้นถ้าจะเปิด1ตุลาจริงก็หมายความว่าเพิ่งจะได้มีคนฉีดไปน่าจะประมาณ10กว่าล้านไม่ถึง20ล้านก็คือยังไม่ถึง1ใน3ของประเทศ ครับก็คือดีถ้าเปิดเร็วๆดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เขาจะเอาเรื่องนี้มาอ้างไหมหมายถึงว่าจะมีหมอฝ่ายลบหรือใครที่การแพทย์ที่ยังขัดขวางอยู่ไหม แล้วก็เห็นตามรูปนี้ตอนแรกนึกว่าวัคซีนพาสปอร์ตเราจะหน้าตาเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วอันนี้คือ สมุดรับรองการฉีดวัคซีนไข้เหลือง สำหรับคนที่จะไปรู้สึกจะอเมริกาใต้มั้งจะต้องไปทำตัวนี้ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะทำอันนี้ออกมาก็เลยเอ๊ะอะไรอยู่ดีๆโผล่มามีหน้าตาของวัคซีนพาสปอร์ตแล้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือเราคงจะเอาตามองค์การอนามัยโลกซึ่งยังไม่มีวี่แววเลยว่าวัคซีนพาสปอร์ตขององค์การอนามัยโลกจะหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่าเบื้องต้นคือตามที่ออฟเคยพูดไปว่าหมายถึงว่าเบื้องต้นแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะออกใบรับรองการฉีดวัคซีนมาก่อนคือวัคซีน certificate ซึ่งเหมือนเป็น subset ของวัคซีนพาสปอร์ตอีกทีนึงคือวัคซีนพาสปอร์ตคือ เหมือนมีอันนั้นอันเดียวคือเบ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรอีกเลยแต่ว่าใบรับรองการฉีดวัคซีนคือเหมือนอาจจะเป็นแค่เอกสารประกอบว่าคุณมีใบนี้แล้วคุณอาจจะยังต้องตรวจโควิดอยู่ดีนะ แค่นั้นเอง เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คือยังไม่ได้เบ็ดเสร็จนะเพราะว่าเป็นการคุยกันของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติคือถ้าเกิดว่าจะเอาฟันธงจริงๆก็คือจากข้าวผัดชุดใหญ่ ต้องมีคำว่า สบคชุดใหญ่แต่นี้คือมันเหมือนเป็นว่าคณะทำงานไปคุยเสร็จแล้วก็มาแถลงเสร็จแล้วก็งั้นเดี๋ยวไปคุยกับข้าวผัดชุดใหญ่ แล้วต่อให้ข้าวผัดชุดใหญ่ฟันธงก็ต้องรอประกาศ ในราชกิจจานุเบกษาถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ต้องรอสถานทูตแต่ละประเทศเขาซึ่งมีหน้าที่ในการออก COE ไม่รู้ว่าเรื่อง COE คือยังไงจะไม่ต้องทำด้วยไหมหรือยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าสถานทูตเขาก็เหมือนประมาณว่ารับรู้และยกเลิก COE อะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้ายังมีอยู่ก็คือจะปรับเงื่อนไขว่ายังไงไม่ต้องจองโรงแรมกักตัวหรือจองเหลือ7วันได้หรือยังไงก็ต้องรอสถานทูตอีกก็คืออีกหลายขั้นตอนมากครับ อันนี้คือเป็นแค่ step แรกแล้วกัน ก็คือเห็นชอบออกวัคซีนพาสปอร์ตสำหรับผู้ที่ รับวัคซีนโควิด -19 ครบ พร้อมลดวันกักตัวผู้เดินทางจากต่างประเทศที่มีใบรับรองฉีดวัคซีนโควิดเหลือ7วัน อันนี้ต้องแยกนะถ้ามีใบรับรองการฉีดวัคซีน อาจจะลดเหลือ7วัน แต่ถ้าหากไม่มียังไม่ได้ฉีด อย่างคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ฉีดอยู่แล้วแน่ๆ ก็คือให้ใช้เป็นผลตรวจปลอดเชื้อโควิดลดเหลือ10วัน แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ได้บอกนะจะเริ่มใช้วันไหนอย่าเพิ่งดีใจเกินเหตุ ยังไม่ได้บอกว่าจะเริ่มใช้วันไหน คือการประกาศข่าวบ่อยๆมันก็ดีว่าข่าวเยอะดีแต่ว่า ไปมาคือคนฟังก็จะงง และจะบอกว่าจะให้มันชัวร์ก่อนแล้วก็ค่อยมาพูดเนี่ยก็คงจะพูดแค่3เดือนครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> อีกที่เหลือ เป็นข่าวแบบยังไม่ฟันธงทั้งนั้นเลยถ้าจะให้นานๆพูดทีก็3เดือนครั้งอ่ะเอาไหมแบบนั้น แล้วก็ต้องมาไล่อ่านแล้วก็ไม่ได้พูดไล่อ่านแล้วก็ไม่ได้พูดก็ไม่รู้จะไล่อ่านไปทำไมเนาะ นะครับก็งั้นเราเอาเป็นว่าเรามาวิเคราะห์แล้วกันว่าไอ้นี่ยังไม่ฟันธงนะอะไรอย่างงี้อย่าเพิ่งวางใจอะไรประมาณเนี้ย คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบออกวัคซีนพาสปอร์ตเอาเป็นว่าคนฉีดมาแล้วมีใบรับรองก็ลดเหลือ7หากไม่มีใบรับรองแต่ต้องมีผลตรวจเชื้อโควิด ก็ลดเหลือ10ยกเว้นผู้เดินทางจากทวีปแอฟริกายังคงกักตัว14วันเตรียมเสนอสบคพิจารณา ครับเตรียมเสนอนะครับยังไม่ฟันธง ก็คือรมต.สาธารณสุขให้สัมภาษณ์หลังประชุมคณะกรรมการโดยมีมติเห็นชอบเรื่องแรกคือเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนโควิด -19 โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนครบแล้วจะได้รับใบรับรองการฉีดวัคซีนจากสถานพยาบาลที่ฉีดโดยไม่มีค่าใช้จ่ายหากประสงค์จะเดินทางไปต่างประเทศให้นำใบรับรองการฉีดวัคซีนไปขอรับวัคซีนพาสปอร์ตหรือสมุดเล่มเหลือง ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมเล่มละ50บาท และรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์50บาท อันนี้คือหมายถึงคนไทยเหรอ คนไทยคนธรรมดายังไม่ได้ฉีดนี่เลยชักจะงงแล้ว หมายถึงว่าแผนการในอนาคตละมั้ง <laughs> ตอนนี้คนไทยทั่วไปยังไม่มีใครได้ฉีดเลยแล้ว อันนี้คือแผนที่เขาวางไว้ไงเห็นไหม โดยจะมีการออกประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการออกสมุดเล่มเหลืองอ๋อคือวัคซีนพาสปอร์ตเราจะใช้เล่มเหลืองเหมือนวัคซีนไข้เหลืองเหรอ ยังไงก็ตามการนำไปใช้ในต่างประเทศยังต้องรอข้อตกลงระดับสากลก่อนอ้าว ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรต้องศึกษาอีกมาก คือถึงเราจะมีแล้วเราก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ได้ในทันทีต้องรอให้สากลเขายอมรับวัคซีนพาสปอร์ตของเราก่อน ทำไมต่างประเทศเขาจากที่พูดข่าวมาเหมือนเขาจะทำยากกันจังเลยเนาะแต่ของไทยนี่เหมือนจะง่ายง่ายง่ายเนาะฉีดมาแล้วปุ๊บไปขอได้เลยหรืออะไรเงี้ย โดยที่ไม่มีวี่แววมาก่อน ส่วนเรื่องการลดวันกักตัวเนื่องจากขณะนี้ทั่วโลกฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า250ล้านโดส เดี๋ยวคำนวณให้ดูเลยทีนี้ จะมีบางคนที่จะมาแย้งว่าแต่วัคซีนมันมีคนฉีดแล้วตายใช่มี แต่เราต้องดูว่าคนที่ฉีดแล้วตายเนี่ยคือเขาเป็นกลุ่มไหนก่อนด้วยนะว่าส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุมากไม่ใช่ผู้สูงอายุธรรมดาผู้สูงอายุมาก80อัพใช่ไหมคนที่ไม่สูงอายุแล้วเสียชีวิตก็มีแต่ว่ามันน้อยมากทีนี้เขาบอกว่า250ล้านคนที่ฉีดไปโดสแรกใช่ไหมคือเอาแค่โดสแรกก็รู้แล้วฉีดแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าฉะนั้นออฟจะหารให้ดูเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ออฟสมมุติว่าให้มีคนเสียชีวิต จากวัคซีนโควิดทั้งโลกเนี่ย 2,500 คน ซึ่งความจริงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ 2,500 คนเอาว่ามันน่าจะเยอะกว่าความจริงมากอยู่แล้ว แล้วหาร250ล้านนะจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือเราต้องดูว่า อันนี้เนี่ย250ล้านนะ เท่ากับเท่านี้แล้วคูณเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 0.001% ก็คือเราไปโฟกัสกับตัวเลขคนแค่ไม่เท่าไหร่ทั้งที่ความจริงแล้วมี ตั้ง250ล้านคนที่เขาได้ฉีดไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นอะไร ฉะนั้นอย่าโฟกัสที่ตัวเลขคนเสียชีวิตคือหมายถึงว่าใครที่ยังไม่จำเป็นก็ไม่รีบฉีดก็ไม่มีใครว่าแต่ถ้าเกิดใครที่จำเป็นแล้วจะต้องรีบฉีดส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่อยากไปต่างประเทศนั่นแหละกับคนที่จะรับนักท่องเที่ยวนั่นแหละ ที่จำเป็นต้องรีบฉีดใช่ไหมฉะนั้นมันมีคนที่จำเป็นต้องรีบฉีดอยู่คนที่ยังไม่รีบก็แค่เงียบๆไปไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันต่ำอยู่แล้ว ต่อนะครับก็คือมีคนฉีดไปแล้วตั้ง250ล้านโดส ทำให้มีภูมิต้านทานและลดการติดเชื้อได้มากขึ้นที่ประชุมเห็นชอบการลดวันกักตัวใน3กรณี1คือต่างชาติมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนอย่างน้อย14วัน ไม่เกิน3เดือนก่อนเดินทาง มีเอกสารรับรองการปลอดโควิดในภายใน72ชั่วโมงก่อนเดินทางและตรวจหาเชื้อในประเทศไทยไม่พบเชื้อลดวันกักตัวเหลือ7วัน คือพูดแซดดูดีแต่เอาเป็นว่าจริงๆแล้วคือ1คือเขาต้องฉีดวัคซีนมาแล้ว2คือเขาจะต้องตรวจโควิดด้วย3คือมาตรวจอีกรอบนึงในประเทศไทยตรวจยังไงอ๋อตรวจตอนกักตัวแหละเพราะเรายังกักตัวอยู่สุดท้ายก็จะได้ลดเหลือ7วันครับทำมาตั้งเยอะสุดท้ายลดเหลือ7วัน แล้วก็ข้อ2ยกเว้นแอฟริกานะยังเหมือนเดิมยังไม่ลดวันกักให้ ข้อ2คนไทยเดินทางจากต่างประเทศมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนโควิดอย่างน้อย14วัน ไม่เกิน3เดือนไม่มีเอกสารรับรองผลปลอดโควิด ไม่มีได้คือหมายถึงว่าคนไทยถ้าฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องมีใบตรวจโควิดหรือเปล่า แล้วก็ผลตรวจหาเชื้อในประเทศไทย2ครั้งไม่พบเชื้อให้ลดวันกักเหลือ7วัน หมายถึงว่าใน7วันนี้คือจะตรวจ ของคนไทยอีก2รอบเหรอแล้วทำไมตรวจต่างประเทศแค่รอบเดียว เพราะต่างประเทศเขาบอกว่าตรวจหาเชื้ออีกครั้งในประเทศไทย ส่วนของคนไทยบอกว่าผลการตรวจหาเชื้อในประเทศไทย2ครั้ง อ๋อจะได้เท่ากับคนต่างประเทศใช่ไหม <laughs> ต่างประเทศเขาตรวจก่อนมา1ครั้งแล้วก็มาตรวจในไทยอีก1ครั้งก็2ครั้งไงคนไทยไม่ต้องมีใบตรวจโควิด หมายถึงที่ฉีดวัคซีนแล้วนะ แต่ว่ามาตรวจตอนกักตัวอีก2ครั้งถ้าไม่พบเชื้อให้ลดวันกักเหลือ7วัน และสุดท้ายคือคนต่างชาติที่ไม่มีเอกสารรับรองการฉีดโควิด มีเพียงเอกสารรับรองปลอดโควิด72ชั่วโมงก่อนเดินทางลดเหลือ10วันแล้วคนไทยเล่า คนไทยที่กลับจากประเทศต่างประเทศไม่มีใบตรวจโควิด แล้วไม่ได้ลดเหลือ10วันหรือ คือสรุปนะครับมีอยู่3แบบ2อันแรกคือฉีดวัคซีนแล้วทั้งคู่นะอันแรกคือต่างชาติฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็ตรวจโควิด72ชั่วโมงก่อนเดินทางแล้วก็มาตรวจอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยถ้าไม่พบเชื้อได้ลดเหลือ7วัน อันที่2คือคนไทยฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องมีใบตรวจโควิดแต่มาตรวจในประเทศไทยอีก2รอบน่าจะตอนกักตัวถ้าไม่พบเชื้อให้ลดเหลือ7วันอันที่3คือ คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน2อันแรกคือฉีดวัคซีนอันที่3คือไม่ได้ฉีดวัคซีน เขาบอกว่าคนต่างชาติ ที่ไม่ได้ฉีดต้องมีใบตรวจโควิด72ชั่วโมงให้ลดเหลือ10วันคือถ้าฉีดจะได้ลดเหลือ7ถ้าไม่ได้ฉีดจะได้ ลดเหลือ10อันนี้ยังงงอยู่โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เมษาเป็นต้นไป เริ่มดำเนินการยังไงเริ่มทำแผนใช่ไหมไม่ได้เริ่มแบบลดวันกักใช่ไหม และระยะต่อไปตั้งแต่วันที่1ตุลา2564ตรงนี้ยังงงว่าดำเนินการอะไรเมษา แต่ถ้าอีกข่าวหนึ่งที่พูดน่ะ ไอ้ที่ลดวันกักจริงน่าจะเป็น1ตุลา แล้วก็มีเงื่อนไขว่าหากฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงป่วยรุนแรงอย่างน้อย70%และประชาชนที่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้รับวัคซีนครบตามเป้าหมายบางพื้นที่อาจผ่อนคลายไม่ต้องกักตัว โดยจะนำเสนอสบคต่อไป ก็คือย่อหน้าสุดท้ายที่พูดไว้ตั้งแต่ต้นว่าภายในปีนี้เขาจะฉีด ให้ได้63ล้านโดสหรือประชากร 31.5 ล้านคนใช่ไหมแต่ทั้งนี้ 31.5 ล้านนี้ไม่นับ กลุ่มหญิงตั้งครรภ์และอายุน้อยกว่า18ปี ซึ่งอาจจะต้องหาเพิ่มอีก 10-20 ล้านโดส ก็คือจะไปหาเพิ่มจากแอสตราเซเนกาหรือวัคซีนอื่น ก็หมายความว่าเอาเข้าจริงก็อาจจะได้ฉีดมากกว่า 31.5 ล้าน เพราะมันจะมีส่วนเพิ่มมา 10-20 ล้านโดส ก็คือเพิ่มอีกประมาณ 5-10 ล้านคน ก็จะได้เกินครึ่งของประชากรมานิดหน่อย ก็สรุปสุดท้ายนะครับ ตามประกาศอาจจะงงๆ ก็คือเอาสั้นๆเลย ถ้าฉีดวัคซีนบวกมีใบตรวจโควิด ก็สุดท้ายจะเหลือ 7 วัน แต่ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ต้องมีใบตรวจโควิด จะได้ลดเหลือ 10 วัน แต่ทั้งนี้ยังไม่ได้ฟันธงว่าจะใช้เมื่อไหร่ เขาบอกว่าเริ่มดำเนินการเมษา 2564 นี้ไม่รู้ว่าแค่วางแผนหรือยังไง และระยะต่อไป 1 ตุลา 2564 คืออะไร อันนี้ยังไม่ชัวร์นะครับ เราต้องติดตามกันต่อไป นี่แหละก็คือผลของการที่แค่คุยกันก็มาออกข่าว แล้วก็เดี๋ยวสบคพิจารณาก็ปัดตกอีกก็มาออกข่าว ทำให้งง จริงๆก็แค่เขียนแค่ 3-4 บรรทัด ข้อ 1 ฉีดวัคซีนแล้วเหลือ 7 ข้อ 2 ไม่ฉีดวัคซีนเหลือ 10 ข้อ 3 เริ่มใช้จริงวันที่เท่าไหร่ จบ อันนี้ขนาดมานั่งอ่านอย่างละเอียดแล้วยังงง แล้วคนทั่วไปที่ไม่ค่อยได้อ่านแล้วมันจะไม่ยิ่งงงกว่า เอาฟังผ่านๆดู อ๋อ ตกลงจะลดกักใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่จะลด แบบพอผ่านไป เอาแล้วไหน เมื่อไหร่จะลดน่ะ เห็นเขาบอกจะลดกักก็โดนหักอกกันต่อ ครับ ก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่าแค่ว่าโอเคมันเป็นสัญญาณแล้ว ว่ายังไงก็นับถอยหลัง แต่จะนับถอยหลังช้าหรือเร็ว ก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าตามสไตล์ของประเทศเราก็คือช้าๆ เพราะว่าขั้นตอนเยอะนั่นเองนะครับ แต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ